เฮียตกลงแล้วนะว่าเฮียจะให้
เออรับปากถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงอะให้ได้
ไม่เอาเฮียต้องบอกว่าเฮียรับปากและเฮียก็ห้ามปฏิเสธผมด้วย
เอาก็อย่างที่บอกถ้ามันไม่เหนือบากกว่าแรงอะพี่จะทำให้
เฮียช่วยฆ่าผมที ครับเฮีย
ว่าไงมก เดี๋ยวมกบอกมีอะไรจะคุยด้วย
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวเฮียคุยธุระของเฮียให้เสร็จก่อนก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวผม
ไม่มีอะไรคุยได้
ผมแค่ไม่อยากให้คนอื่นรู้อะแค่อยากให้เฮียรู้คนเดียว
ได้สิ
สำคัญจริงเฮีย
ได้ไปสิ
ครับ เฮียครับ
ว่าไงมกครับว่าไงมก
ผมเคารพเฮียใช่ไหม
ใช่ทำไมอ๋อเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
ตั้งตั้ง ตั้งแต่ผมอยู่กับเฮียมาเนี่ย เป็นปีๆเลย เอ่อผมไม่เคยขอผมไม่เคยขออะไรเฮียเลยสักอย่างถูกไหม
ได้พูดได้ว่าไง ยืนขึ้นเถอะ
ถ้า ถ้าผมจะขอของขวัญวันแต่งงานสักชิ้นหนึ่งอ่ะผมไม่เคยขออะไรเฮียเลย เฮียอยากให้ผมไหม
ได้สิไม่มีปัญหาอยากได้อะไรอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเฮียมันไม่ใช่ไม่ใช่เงินทองไม่ใช่ทรัพย์สินไม่ใช่เรื่องแก๊ง ผมขอเฮียเรื่องเดียว
ยืนขึ้นก่อนแล้วค่อยคุยกันยืนขึ้นก่อนแล้วค่อยคุยกันอ้าวว่าไป
ของขวัญวันแต่งงาน เฮียตกลงแล้วนะว่าเฮียจะให้
เออรับปากถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงอะให้ได้
ไม่เอาเฮียต้องบอกว่าเฮียรับปากและเฮียก็ห้ามปฏิเสธผมด้วย
เอาก็อย่างที่บอกถ้ามันไม่เหนือบากกว่าแรงอ่ะพี่จะทำให้
เฮียช่วยฆ่าผมที
มึงจะบ้าเหรอ มึงจะบ้าไง
ผมไม่เคย ผมไม่เคยขออะไรเฮียเลยผมขอได้ไหม ของขวัญชิ้นเดียว
ไม่ได้มังกรมึงจะบ้าไง มึงบ้าไปแล้ว พี่ทำให้มึงไม่ได้
เฮีย ผม ผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมป่วย แล้วผมก็ ไม่อยากตายด้วยโรคหรือความเจ็บปวดเพราะฉะนั้นถ้าผมจะตาย ขอมันตายด้วยมือเฮียได้ไหม
โหมังกรมึงก็รู้พี่ทำไม่ได้เฮีย
ผมไม่อยากทรมานนะเฮีย
พี่รู้แต่ ไอ้เฮียพี่ทำไม่ได้มังกร
ตอนที่เฮียให้ชื่อผมมาให้ครอบครัวผมมา มันมากับสัญญาข้อหนึ่งไงเฮีย สัญญาผมยังอยู่กับเฮียไง เพราะงั้นผมขอใช้สัญญาใบนั้นได้ไหม
พี่ทำไม่ได้มังกร พี่ทำไม่ลง
แล้วเฮียอยากเห็นน้องทรมานเหรอ
พี่ก็ไม่อยากเห็นเองทรมาน
ตอนเนี้ยที่ผมทำแก๊งอ่ะผมทำทุกอย่าง สามสิบคนผมวางไว้เรียบร้อยหมดแล้ว มีคนดูแลต่อแล้ว ผมก็เลยรีบแต่งงาน พอจะแต่งงานเสร็จ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมอยากขอเฮีย ผมไม่เคยขออะไรเฮียเลย สักอย่างเดียว ผมแค่ขอเรื่องนี้เรื่องเดียว
มันขอยากเกินไปแล้ว
ผมเลยบอกเฮียไงว่า ไม่ปฏิเสธได้ไหม
เราเคยอยู่ด้วยกันมา เองทำไม่ได้ เองพูดตรงๆเองทำไม่ได้ มันต้องมีทางรักษาดิวะน้อง
ผมไม่อยากแย่ไปกว่านี้แล้ว
คิดทบทวนอีกทีดีๆเชื่อพี่ดิ เองมีลูกเองมีครอบครัวนะเว้ย
อันนี้ผมเข้าใจ ผมถึงทำทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วไง เฮียเป็นคนให้
ทำไม่ได้ พี่ทำไม่ได้
เฮียเป็น
ขอร้อง ในวันช่วงที่พี่แย่ที่สุดมึงช่วยกูทุกอย่างไม่ว่าจะตอนที่เราข้ามไปเจอกันที่ต่างประเทศหรือ จนพาเองกลับมาที่นี่มัน มันไม่ได้จริงเว้ย พี่ไม่รู้ว่าคำขอสุดท้ายของมึงมัน มันจะได้ไหมแต่ พี่ว่าพี่ทำไม่ได้อะ
ผมเคยบอกเฮียไม่รู้ว่าเฮียจำได้ไหม เฮียเป็นคนสร้าง เฮียก็ต้องทำลายด้วยมือของตัวเอง เพราะนอกจากเฮียแล้วมันก็ไม่มีใครทำได้แล้วนะ
เองลองไปคิดทบทวนดีๆอีกสักครั้งหนึ่งเชื่อพี่ดิ
เอาเป็นว่าผมจะรอคำตอบเฮียจนกว่าจะถึงวันแต่งแล้วกัน แต่เฮียเชื่อผมเถอะมันไม่มีใครทำได้แล้ว มีแค่เฮียคนเดียวเท่านั้นแหละ
เองแต่งงานเมื่อไหร่
แต่งงานวันที่สิบเจ็ด อีกเมืองหนึ่งซึ่ง การ์ดการ์ดเชิญอยู่กับเฮียโทนี่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนสิบแปดแต่งที่นี่ แต่ผมว่าล่มแน่
เองอยากจะตายก่อนแต่งงานหรือไง
ๆผมอยากตายหลังแต่งงาน
ทั้งที่เองควรจะต้องมีความสุขอะนะ
ผม อยากทำข้อหนึ่งเฮีย ผมมีเมียสามคน ข้อนี้ผมเห็นที่ผมอยากแต่งงานเพราะว่าผมเห็นใจเจ๊สีเจ๊สีอยากแต่งงานตั้งหลายรอบแล้วแล้วคือ เขาไม่เคยได้แต่งงานแบบสำเร็จเลยสักครั้งหนึ่ง ผมก็เลยเลือกที่จะ แต่ง อีกเมืองหนึ่งที่มันมีสถานที่สวยๆ มีทุกอย่างที่แบบ ที่ perfect มากพอที่แบบอยากจะทำให้เขาได้ครั้งหนึ่งอ่ะ อยากให้เขารู้ว่าเออเขาแต่งงานสำเร็จ พอหลังจากนั้นก็ สัก ผ่านไปสักสักนิดหนึ่งก็ได้ ผมก็จะให้เฮียจัดการ
มังกรนี่มันคือการตายถาวรเลยนะเว้ย
ครับผมรู้
มันจะไม่มีคนชื่อมังกรอีกต่อไปเลยนะเว้ย
ครับผมรู้
ไอ้เหี้ยมันไม่เอาอย่างนี้ดิวะ ไอ้เหี้ยเราผ่านทั้งดูไว้ผ่านทั้ง เอ็น จี ผ่านด้วยกันมาจน ไม่เอาแบบนี้เดี๋ยววะไอ้เหี้ย กูเป็นคนตั้งให้มึงไม่ได้แปลว่ากูต้องเป็นคนฆ่ามึงนะเว้ย
แต่ถ้าไม่ใช่เฮียมันก็ไม่มีใครทำได้แล้วไง
ลองคิดทบทวนดีๆก่อนสักทีเถอะมังกร
ถ้าถ้าผมถ้าสมมติถึงว่าจะถึงวันแต่งงานผมจะยื่นคำตอบเดิม เฮียก็ห้ามปฏิเสธผมนะ
ลองทบทวนตัวเองมาแล้วกัน ถึงเวลานั้นแล้วเราค่อยมาคุยกัน
ครับผม ขอบคุณครับ
พี่เป็นห่วงเองเสมอนะเว้ย
ผมก็รักเฮียเสมอครับ ผมบอกแล้ว เมื่อไหร่ที่เฮียต้องการ ผมอยู่ตรงนั้นเสมอ แต่ถ้าหลังจากนี้ไป สิ่งที่ผมขอ ผมอาจจะอยู่กับเฮียไม่ได้แล้วนะ
และครอบครัวเองรู้หรือเปล่า
ไม่ ผมไม่อยากให้ใครรู้
โอเค
ผมถึงอยากคุยกับเฮียแค่สองคน ผมรอจนทุกคนไปหมดแล้ว ผมถึงมาคุยกับเฮียนี่ไง
อืม มึงขอสิ่งที่ยากสุดในชีวิตกูเลยนะเนี่ย
มันก็คือของขวัญ ชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งสำหรับน้องเหมือนกัน
โอเค ไว้ถึงเวลานั้นแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ขอบคุณครับ เฮีย พอถึงวันนั้นน่ะ ต่อให้ผมไม่อยู่ แต่ยังไงผมก็อยู่ข้างๆเฮียเสมอ ต่อให้ทำงานให้เฮียไม่ได้แล้วอะ ผมรักเฮียนะ
กูก็รักมึงเหมือนกัน
ยังมีธุระไหม ทำธุระต่อได้เลยนะครับ
อืม ไปถึงวันนั้นเดี๋ยวคุยกัน
ขอบคุณครับเฮีย